สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องครับ หนุ่มอุบล ลูกอีสานครับผม มื้อนี้ก็มาหาอยู่หากินครับ หาเก็บบักพริกครับผมบักพริกบักพริกอัน บักพริกบ้านเฮานะครับ เพิ่นเอามาปลูกบ้านอยู่นี่ครับผม ครับจะเป็นบักพริกขี้หนูหรือบักพริกชี้ฟ้าผมก็ยังบ่ฮู้ครับนี่ครับ แต่ว่าผมสิเก็บเอาละครับมื้อนี้ นี่ครับส้มเบิ่งหมากมันกันครับ หมากพริกดกๆครับพี่น้อง ครับ ต้นหมากพริก ดกๆครับผม ยางดกเลยครับ นี่ครับบักพริก ดกๆเลยครับ แต่ว่าหนาหนาวแล้วมันก็ จะแห้งเบิดแล้วครับ หนาหนาวแล้วกำลังดอกก็มีครับผม หาอยู่หากินครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับพ่อแม่พี่น้องครับ ชีวิตเมืองนอกครับผม ชีวิตเมืองนอกนี่มันลำบากครับ แนวใดประหยัดใดก็ประหยัดครับผมหมึกพริกถุงหน่อยๆก็ ประมาณขีดหนึ่งครับ สิบกว่าเชคครับผมแต่ตีเป็นเงินไทยก็ ร้อยหนึ่งครับผม ร้อยหนึ่ง แต่ตีเป็นเงินเชค แนวใดประหยัดใดก็ประหยัดเอาครับผมปลูกอยู่ปลูกกินเองครับ ถ้า บางหม่องก็บ่มีเนื้อที่ปลูกบางหม่องก็มีเนื้อที่นะครับ มันก็แล้วแต่หม่องครับผม บางฟาร์มก็บ่มี แต่จุดนี้นี่หม่องปลูกหลายครับ ครับ พริกก็เริ่มอยากแห้งแน่นะครับ อยู่นี่จะมีบักพริกมีตะไคร้ครับผม อาหารเครื่องเคียงของบ้านเฮา หลายครับ ชีวิตเมืองนอกมันลำบากครับผม หา เป็นลูกจ้างเพิ่นครับ เฮ็ดงานตามคำสั่งครับผม บ่คืออยู่บ้านเฮาครับอยู่บ้านเฮาก็ บ่ค่อยได้ซื้อกินครับอยู่นี่ซื้อเบิดทุกบาททุกสตางค์ครับผม เหลือจากซื้อแล้วจั่งได้ส่งบ้านครับ ได้มาแล้วก็สู้เอาครับผม เพื่อคนทางบ้านเพิ่นสิได้อยู่ดีครับ หาอยู่หากินไปครับพี่น้องเอ้ยซ้ำได้กลับครับผม ผู้ มาแล้วก็สู้ต่อไปครับ เพื่อสิได้เงินเพิ่นแต่ละบาทแต่ละสตางค์อะ แลกด้วยเหงื่อแลกด้วย แรงกายครับผม เก็บไปไว้อยู่ไว้กินครับผมเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายเฮา นี่ครับมันก็พอได้กินอยู่ครับ นี่ครับพริก จังหน่อยใบกับพ่อย่างนั่นแหละครับบักพริกอากาศเย็น อากาศเย็นหลายใบหล่นใบขูเบิดแหละครับ นี่ก็จะเป็นตะไคร่ครับผม ตะไคร่หรือว่าหัวซิ่งไข่บ้านเฮาแหละครับ เพิ่นก็ปลูกไว้หลายครับผมปลูกไว้หลายเต็มเลยครับนี่ สองฝั่งทางนี่จะมีแต่ตะไคร่ครับ หนุ่มอุบลก็สิ ตัดเอาจักหน่อยครับผม ไปไว้อยู่ไว้กิน ครับ ปาดเอาแบบนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง ก็ เอาเอาไปซ้ำนี่ครับ เอาไปหลายครับผม ไปซ้ำพ่อได้กินครับ ก็ได้บักพริกในตะไคร้ครับ หมูเพิ่นก็เอาบักสมให้ครับผมจะไปรับส้มน้ำกันครับอยู่ในจักรยานครับผม นี่ครับ ของที่หนุ่มอุบลได้ จะ หมูเพิ่นก็เอาบักสมให้ครับ นี่ครับบักสม สม สมหวานครับผม ในกระสอบนี่ก็มีครับ สมเขียวหวานครับผมงามๆครับผม ครับในคลิปนี้หนุ่มอุบลกับผมมีหยังหลายนะครับก็มาหาอยู่หากินครับผม ชีวิต ในต่างแดนก็เป็นประมาณนี้ครับ ย่ำคำหลังเลิกงานครับผม ก็หาเก็บของอยู่ของกินไปไว้กิน ไปไว้ประกอบอาหารครับ เก็บบักพริกไปไว้ถ้าตำแจวไว้ถ้าใส่ตำใส่แกงเห็ดครับผม หนุ่มอุบลกับผมมีหยังหลายครับ มาถ่ายทอด ให้เรื่องเล่าชีวิต อยู่ในต่างแดนให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมครับผม ในสุดท้ายนี้หนุ่มอุบลก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ อยู่ดีมีแห้งครับผม